สวัสดีค่ะไทม์ไลน์หัวใจของบีน้ำทิพย์ in love หนักแคปชั่นหวานมานานแล้วค่ะ เรียกได้ว่าไทม์ไลน์รักนี้แคปชั่นเป็นเหตุค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงและนางแบบสาวสุดแซ่บในตอนนี้ค่ะสำหรับสาวบีน้ำทิพย์จงรัชตาวิบูลย์ซึ่งตอนนี้หัวใจของเธอนั้นยังโสดสนิทไร้เงาหนุ่มคนไหนมาดูแลค่ะ และหากใครที่ได้ติดตามสาวบีในอินสตาแกรมก็จะเห็นว่าสาวคนนี้มักจะอวดหุ่นแซ่บเซ็กซี่ให้ชมกันอยู่บ่อยๆ ทั้งชุดว่ายน้ำวันพีซและทูพีซค่ะ และดูเหมือนว่าในตอนนี้สาวบีนั้น โลกของเธอจะกลายเป็นสีชมพู หลังถูกชาวเน็ตจับตาว่ากำลังมีรักครั้งใหม่หรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้ค่ะ เธอก็ได้มีการลงภาพเที่ยวทะเล แถมยังมีภาพขับเจ็ตสกีกับชายปริศนาลงในอินสตาแกรมส่วนตัวด้วย แล้ววันนี้ค่ะ เราก็จะพาย้อนดูแคปชั่นในแต่ละรูปของสาวบีที่กำลัง in love ค่ะ